สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ mini vlog one day with เด็กการแสดงมศวปีสองจ้า และในวันนี้เราก็จะไปส่งงาน final ของวิชา mass กันค่ะทุกคน บอกเลยว่าอากาศวันนี้คือร้อนตับแลบมากถึงใต้ตึกก่อนเข้าลิฟต์ก็คือเหงื่อออกเป็นเม็ดๆเลยอะพอมาถึงชั้นห้าก็ต้องมาเช็คสภาพตัวเองที่หน้ากระจก แล้ววันนี้ก็คือไม่ได้แต่งหน้าจัดเต็มลงแค่รองพื้นกับกันแดดมานะ เพราะว่าจะต้องมีแต่งหน้าอีกทีตอนบ่ายเพื่อให้เข้ากับ character เนื่องจากคิวส่งของเราเป็นช่วงบ่ายๆก็ต้องหาอะไรกินรองท้องไปก่อน แน่นอนว่าก่อนมาเราก็ได้ซื้อของกินจากเซเว่นมาแล้วแต่มันไม่มีช้อนอะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าเรายังมีข้าวปั้นที่ซื้อมาจากเซเว่นอีกเชื่อเป้าว่าไอ้สิ่งสิ่งนี้คือซื้อมากี่ครั้งก็ไม่เคยแกะมันถูกเลยนะระหว่างที่นั่งกินไปก็จะมีนั่งทวนบทไปด้วยนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจริงๆก็จะมีซ้อมอีกทีช่วงประมาณเที่ยงและช่วงเวลาซ้อมกับวอร์มร่างกายก่อนแสดงจริงก็มาถึงแล้วทุกคนผู้กำกับก็จะให้เราแล้วก็คู่แสดงเนี่ย relax ร่างกายไปก่อนแล้วก็เริ่มวอร์มร่างกายกันเอง หลังจากที่เราวอร์มร่างกายกันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการต่อบทอีกสักแป๊บหนึ่งแต่จะไม่มีการซ้อมเยอะมากกว่านี้เพราะผู้กำกับไม่อยากให้เราช้ำบทและนี่ก็คือเวทีหอหน้าที่ต้องใช้ส่งแล้วระหว่างที่เรารอส่งก็ต้องนั่งดูคู่อื่นเล่นก่อนนะทุกคนแล้วเวลาที่ส่งเนี่ยก็จะมีสองเซตนะทุกคนก็คือเซตเช้ากับเซตบ่าย และช่วงเวลาแห่งความน่าตื่นเต้นก็มาถึงแล้วทุกคนคือใกล้จะถึงคิวเราส่งแล้วก็เลยแอบหนีออกมาขึ้นหน้าก่อนนะจ๊ะด้วย character ของเรามันเป็นแม่ค้าขายยำหน้ามันก็ต้องปังอยู่แล้วเพราะว่า setting มันคือห้วยขวางและนี่ก็คือ finish look ของเราโอ้โหคือคือสะใจมากผู้กำกับบอกว่าเป็นการบีบที่ถูกต้องที่สุดแล้วความ costume ผ้ากันเปื้อนอ่ะแม่เหมือนมากบอกเลยว่าเราถูกใจกับ character ตัวละครตัวนี้มากปีสองก็คือได้แต่ character อะไรแบบนี้เอาละทุกคนและนี่ก็คือคู่สุดท้ายที่เราจะต้องได้ดูเพราะว่าเราจะต้องหนีไป standby หลังเวทีแล้วจ้า
มึงบอกว่ามึงคิดถึงบ้าน อืม แล้วบ้านคืออะไร
กูไม่รู้
อีดอกบอกนึกไม่ออกก็นึกไม่ออก
เออกูไม่รู้ บ้านคือวิมานในใจ
บ้าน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 เฮ้ยบ้าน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 เฮ้ยบ้าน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 เฮ้ยเหี้ยอะไรไม่มีอย่างนั้นน่ะ ทำไมแม่ง ยากจังวะ
โอเค ก็จบไปแล้วทุกคนกับการส่ง final วิชา mass ของเราตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านจ้าบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆอีกวันหนึ่งของเราเลยนะเพราะว่าเป็นวิชาที่เรารู้สึกว่าเรา joy สุดๆแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีตอนไหนสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะสำหรับเด็กรักการแสดงอย่างเราๆ